รายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นรายการที่มีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกรุณาควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และในคลิปนี้มีเสียงค่อนข้างที่รุนแรงมากๆ ก็น่าลดเสียงในระดับที่พอเหมาะ และสุดท้ายนี้ขอให้สนุก Have fun โอเคครับตอนนี้คือเราเข้ามาเซิร์ฟปกติกันแล้วนะตอนนี้คือผมขอบอกเลยนะครับว่า ผมจะสุ่มโดยที่ไม่มีเลยนะครับผมนอกจากน้ำยาเพียวๆนั่นเองนะครับแล้วก็ไอเอคอนที่นี่นะผมแล้วคือผมขออนุญาตเลยนี่ผมบอกไปว่าผมจะไม่ใช้อะไรเลยนะผมก็คือเราจะเอาอันนี้ออกไปนะแล้วก็ทำการกดนี้ไปนะครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรนะตอนนี้คือน้ำยาบวกสิบล้านนั่นเองโอเคครับตอนนี้คือเราขออนุญาตเลยนะอ่าทำการเดี๋ยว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 ขอก่อนอื่นเลย เราแบบไม่ต้องลักโกลักกี้เลยหรอกแล้วขอไปหาคนแบบเยอะๆก่อนอืมผมคนเยอะๆแล้วก็แบบแอคอะไรอย่างงี้นะผมเออนี่ไอเดี๋ยวพวกใช้ game pass ดูดูดูเร็วจัดเร็วจัดนี่กูไม่ได้ใช้เว้ยแล้วกูสุ่มเลยไง เฮ้ย สีขาวไอ้เหี้ย มึงเกลือ แตกไหมแตกโอ้โห เฮ้ย คืออะไร คืออะไร หนึ่งในสามแสน ฮะ หนึ่งในสามแสน What is it <coughs> เย้ หนึ่งในสามแสน โอเคก็คือหนึ่งในสามตอนนั้นคือผมได้หนึ่งในสามแสนมาเอาว่าคือตอนนี้คือกูบอกเลยนะ ข้อที่หาต่อไปนี้นะผมก็เคยเป็นเนื้อหาที่แบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับขอย้ำนะว่าคือใครเป็นผู้เล่นที่แบบเก่าแล้วก็ดูได้นะแต่แค่อาจจะได้อะไรแบบกลับไปจากคลิปนี้น้อยนะผมแล้วก็อ่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้อะไรมากหรอกครับผมก็คือเกมนี้เป็นเกมง่ายๆเลยนะก็จะที่คนรู้กันแค่สุ่มจนและเอาได้ของนี้แล้วไปอวดคนอื่นเว้ยแค่นั้นเลยนะครับตอนนี้คือเราไปดูในคลิปกันต่อเลยดีกว่าครับกับเจ็ดบทที่ผมจะบอกทุกคนในคลิปนี้นะครับผมเอาละครับเรื่องแรกเลยที่ผมจะสอนทุกคนในครั้งนี้นะผมก็คือในบทแรกนะครับผมอ่าตอนนี้คือเราเริ่มเป็นบทอะไรแล้วมันแบบตอนนี้คือทุกคนอย่าให้อย่าให้แบบอ่านักเรียนเนี่ยสอนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แบบสอนนักเรียนเองนะตอนนี้คือปลอมตัวแล้วนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเลยตอนนี้คือระดับแอปที่ผมทำการอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นภาพใน stream ผมให้นะครับผมที่ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ตอนเนี้ยอ่ามันมีของเกิดใช่ไหมเราจะทำการแบบผมคือผมจะ เอ เอฟ เค นั่นแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้นะผมนะเห็นไหมนี่คือขึ้นไม่นานนะเห็นไหมเออโปรแกรมนี้เลยแบบ เอ็ม วี พี เลยโปรแกรมเนี้ยให้คนเอาพอทุกคนไปหาโหลดมาแล้วนะคือเดี๋ยวเดี๋ยวหาอ่าผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description นะผมไปตามโหลดนะผมไปตามโหลดนะผมไปตามโหลด ไปโหลดตามมันได้นะครับผมอืมตอนนี้คือกูลิ้นพันละอืม มันเลยโกด เอาเลยเนี่ยก่อนเลยให้คนต้องกดที่ไปที่ฟันเฟืองนั่นเองนะผมนะอ่าและทุกคนนะผมตอนแรกนะผมมันจะมีมันจะขึ้นแบบนี้นะมันจะมันจะเป็นแบบนี้นะผมก็คือให้ทุกคนนะผม อันนี้คือวนนะครับมันคือเดี๋ยวจะตั้งค่าผมจะสอนทุกคนตั้งค่านะผมทีละจุดเลยนะให้คนทำการแบบนี้กดแบบนี้แล้วก็อ่ากดนี่
Okay.
เอฟ แปด อันนี้คือคิดแล้วคิดแล้วของทุกคนเนี่ยจะอ่าใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ครับผมก็คือจะปรับไว้ตรงไหนก็ได้นะจะมีในส่วนของ touch screen มีในส่วนของ control shift alternate นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เอฟ สิบสอง นะแต่แต่ผมใช้ เอฟ แปด นะผมใช้ เอฟ แปด นะก็คือพอทุกคนกด เอฟ แปด ปั๊บปุ๊บอ่ะเห็นไหมแบบนี้นะผมก็คือมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ตรงนี้นะผมแล้วก็เราจะทำการแบบอ่ากดไปที่ตรงนี้แล้วก็กด F นะผมกด F ในคีย์บอร์ดนะครับผมเรียกว่าถ้าเป็นมือถือก็อ่ามันจะไม่มีแบบนี้นะถ้าเป็นมือถือผมไม่แน่ใจนะผมว่าผมใช้ใช้คอมในการ เอ เอฟ เค นะผมเออแล้วมีคนได้ของดีไอ้เหี้ยอิจฉาแม่ว่ะเออ <laughs> อะไรแล้วก็ทำการอ่ากด F ไปตรงนี้นะผมก็คือยืนนิ่งๆเลยแล้วก็เราทำการสุ่มเลยก็ได้สุ่มแบบสุ่ม เอ เอฟ เค เลยตอนตอนนี้ผม stream ผมจะสุ่มประมาณนี้แหละเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับว่าผมตอนนี้ผม stream ผมตั้งค่ายังไงนะผมไปนะผม let's go boy อ่าคือตอนนี้ผม stream เนี่ยคืออย่างแรกเลยนะผมก็คือผมจะทำการนะครับไปอ่ากด F มันจะไอตัวที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ทำการกดที่ Open นะครับ แล้วก็เราจะเราจะทำการไปที่ตรงนี้นะผมเออนี่ไฮไลท์เลยแบบเงินเยอะเลยนะผมก็คือให้ทุกคนนะผมตั้งค่าตรงนี้นะครับที่ผมตั้งบอกไปนะผมเกี่ยวกับการตั้งค่านะง่ายๆคือกดไปที่ตรงนี้นะผมจะกดคลิกก็ได้จะอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำเป็นในส่วนของการใช้แบบคีย์ลัดนั่นเองนะผมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดแบบ เอฟ แปด ไปเออเริ่มต้นไปแบบนี้นะก็คือการเลือกของนั่นเองนะแล้วก็ให้ทุกคนนะผมไปที่จอตรงนี้แล้วก็กดคลิกนิดนึงถ้าเป็นคอมนะอันนี้คือคอมนะเออ
Okay.
แล้วก็ทำการอ่ากดไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด S นี่แบบนี้นะผมก็คือแล้วก็ถ้าเราได้แบบไอโกอะไรเงี้ยก็คือเราได้เลย พอกดกดแบบ เอฟ แปด ทีซ้ำสองปุ๊บแบบนี้นะคือมันจะมันจะหายไปแล้วก็ให้ทุกคนนะครับดูนะครับผมเดี๋ยวดูดีๆนะมันจะขยับเองนะทุกคนนะนี่เอ้เป็นไงเป็นไงอันนี้ผมขอตั้งค่าแบบที่ผมใช้ใน stream เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมจะทำประมาณนี้นะแล้วก็ทำการเลือกไปที่ตัวนี้นะครับผมก็คือบางทีอย่าให้อย่าอย่าอย่าไปพยายามตัวแถวนี้นะให้เอาเมาส์เรียกเรียกเรียกมาหน่อยแล้วก็กดตรงนี้นะผมแล้วก็ให้มันขึ้นแบบนี้นะเห็นไหมมันเกิดแล้วมันเกิดได้ให้คนนะผมปรับแบบนี้ปุ๊บอ่ะปุ๊บจุ๊บปุ๊บเลือกมากดกดกดคลิกที่จอก่อนนะกดคลิกที่ไอตัวนี้ก่อนนะผมแล้วก็ทำการกด F ไป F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  แล้วก็ย้ำไปนะผมแล้วก็ กดแม่นๆนะมันแม่นแบบแม่นแบบวาโลเลยนี่แบบนี้อ่าแล้วกดค้างแล้วก็ทำการกด เอฟ แปด ซ้ำสองอย่างผมแนะนำนะครับว่าอย่าเร็วเกินนะครับผมนะอ่านะครับแล้วก็ทำการกดไปแบบนี้นะครับผม เห็นไหมอันนี้คือหายไปแล้วให้ทุกคนนะครับผมทำการกด play นะครับเริ่มเป็นการเริ่มในการ อ่า auto farm นี่คือมันกด F อยู่นะนี่คือกด F อยู่นะอ่านะครับแล้วก็มันจะทำการเริ่มตรงนี้ปุ๊บ เออกด ปุ๊บเห็นไหมแล้วก็ craft เองเห็นไหม perfect อ่า อย่างงี้อย่างงี้เออนะครับผมคือประมาณนี้ เอาละครับเด็กๆตอนนี้คือเราอยู่ในบทที่สองนั่นเองนะคือไอ้ตอนนี้คือเมื่อกี้แบบอ่าจริงอันนี้ผมอัด take สองนะคือเมื่อกี้มันจอ bug นั่นเองนะครับมันมันอัดจอหนึ่งไอ้ไอ้เพิ่งอัดไป อันนี้คือเราอยู่ในบทที่สองเลยนะคือในส่วนของเอ่อ ก่อนแบบจุดเกิดของไอ้พวกแบบพวกน้ำยาพวกนี้นะพวกน้ำยาสปง speed นะ
Okay. Let's go.
เราจะบอกจุดแรกเลยแล้วก็คือ มันเป็นส่วนของตรงนี้นะผมมันจะเกิดแบบรอบต้นไม้ตรงนี้นะครับนะคือในส่วนของไอ้จุดแรกนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับผมก็เป็นจุดของแบบจุดที่สองตรงนี้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้พวกแบบของพวกนี้มันจะเกิดได้ไม่เกินสองอันนี้นะไม่เกินสองอันนะครับผมแล้วก็มีส่วนของตรงนี้นะครับผมอันนี้คือจุดที่สามนั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมคือจุดที่สามนั่นเองนะครับผมนะครับผมแล้วก็มีส่วนของตรงนี้นะครับผมอันนี้คือจุดที่สามนั่นเองนะครับผมที่สามที่สามที่สาม
Okay.
นะครับผมอันนี้คือจุดที่สามนั่นเองนะครับผม
เอาละเราจะไม่จุดที่สี่นะ
เอ้ยตายแล้ว
เอาละตอนนี้คืออันนี้คือจุดที่หกนั่นเองนะคือมันจะเกิดรอบตรงนี้นะผมคือเกิดตรงนี้เลยที่ผมยืนเลยตรงนี้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็มีในส่วนของจุดที่เจ็ดนั่นเองนะครับอันนี้คือจุดข้างนอกจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมมีจุดตรงไอ้ไอ้ตรงนี้นะคือผม
Okay.
เอ เอฟ เค บ่อยมากเลยเว้ยนะครับผมใน stream คือทุกคนจะรู้นะครับว่าผมอ่าทำอะไรตรงนี้นั่นเองนะครับก็ไปดู stream ได้นะครับผมมาแล้วก็อ่าเราไปดูจุดที่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผม ไอ้ที่มันจะพูดไอ้สัตว์ตกเลยนี่แล้วแล้วคือผมขอขอยัดขอยัดแบบ speedrun เลยแล้วกัน อันนี้คืออยู่ในจุดสุดท้ายเองนะก็คือจุดที่แปดเองนะผมตอนนี้คือเมื่อกี้เกิดฝนตกนิดนึงนะผมมันมันมันฝนตกในเกมนะก็นั่นคือจุดที่สุดท้ายเองนะ
ถามบอกว่าพี่พี่พี่ของเราผมเคยเป็นตัวนี้เกิดอะไรครับพี่ใช่มัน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 เกิดน้อยครับใช่ ใช่ครับมัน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 เกิดนะแต่มันเกิดน้อยมาก
นะคือผมบอกแล้วนี่แบบว่ามันตรงนี้ก็มีเกิดนะผมนะเราก็เอาว่าคือเราไปในบทต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะ เอาละตอนนี้คือผมขอสรุปง่ายๆสั้นๆในบทนี้กันเลยนั่นเองนะก็คือในบทส่วนในส่วนของแบบเอ้ยพี่พี่ตั้งค่ายังไงให้แบบได้ของดีครับพี่ <laughs> ไอเสียงคณะเราขาดนะโอเคผมคือแบบการตั้งค่าเนี่ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับผมมันจะมีในส่วนของ skip warning นั่นเองอันนี้คือผมไปหาเข้ามาตามตามข้อมูลกันนะอันนี้คือ skip warning นั่นก็คือถ้าทุกคนอ่ะผมขอแบบฟังช้าๆชัดๆได้เลยนะ
Okay.
skip warning เนี่ยนะครับคือถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งหมื่นนะที่คนที่ทุกคนตั้งไว้นะอันนี้คือหนึ่งหมื่นนะถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งหมื่นมันจะทำการ skip ไปเลยนั่นเองนะผมแล้วก็ในส่วนของไอ้อันนี้นะผมก็คือถ้ามันสูงกว่าหนึ่งหมื่นมันจะทำการกดเองเลย มันจะทำการใส่เองเลยแล้วมันก็จะมีประมาณนี้นะผม แต่บางทีบอกกันนะมันมันไม่เคี้ยไม่รู้แม่ง bug ไอ้เหี้ยเออบางทีก็ทุกคนต้องรับเวลาบางทีมัน bug นะครับผมก็คือแต่สิ่งที่สำคัญต่อไปเลย มีในส่วนของตรงนี้ครับผมเห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่เอาผมมันมีตรงนี้นะครับความกักเพชรไปแบบนี้นะผมก็คือไอ้ตรงนี้นะคือมันจะมีจะสามโหมดนั่นเองนะครับผมคือไอ้ตัวเนี้ยโหมดนี้คือโหมดปกติเลย คือถ้ามันจะคู่กันกับไอ้ อันนี้นะก็คือถ้ามันได้ปุ๊บคือมันจะไม่มันจะไม่มันจะแบบไม่ skip โหมดมันจะไม่ skip อันนี้เว้ยถ้าทุกคนได้อันเนี้ยมันจะไม่ skip นะเอออันนี้ผมปรับเป็น skip เพราะผมไม่อยากได้กูเกลียดแม่งเออนะครับแม่งเข้ากระเป๋าหัวชิบหายเลยถ้ากูเปิดนะแล้วถ้าผมเปิดนะเอาจริงเอาเอาคือขอเกลือเอาได้มันเลยปิดไว้นะผมไม่อยากได้ไม่อยากได้
Okay.
กูเบื่อมึง เออนะฮะแล้วก็นั่นก็คือในส่วนนี้คือปุ๊บกดไปปุ๊บอ่านั่นก็คือทำการเราจะทำการแบบถ้าถ้าเราถ้าเราอยากได้อะไรถ้าถ้าเราแบบเอ่อต้องการอะไรแล้วก็คือถ้ามันจะใส่กระเป๋าให้เองเลยคือมันจะ auto อันนี้ให้อันนี้อันนี้คือแน่ๆเลยนะคือถ้าทุกคนจะได้แน่ๆเลยเว้ยคือถ้าสุ่มได้คือมันจะเข้ากระเป๋าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
Okay.
อันนี้คือมันไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วเหมือนไอ้ที่นี่ไม่มั่วเหมือนที่นี่นะฮะถ้าคนพอทุกคนตั้งค่าเสร็จปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยปุ๊บอะไรนั่นแหละเออห้ามเข้า apply ไปนะผมคือมันทำการตั้งค่าให้นะผมประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็แค่นี้นะครับผมสำหรับการตั้งค่าของผมนั่นเองนะครับเออจริงผมจะไปเก้าเก้าเก้ามันเลขตองอ่ะชอบชอบชอบ <laughs> นะครับก็คือเราไปในหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม
นักเรียนนะครับ
อ่านะตอนนี้คือเราอยู่ในส่วนของอ่าบทที่สี่หรือสี่หรือห้าวะเออน่าจะสี่น่าจะสี่ <laughs> นะครับก็คือในบทนี้ก็คือผมจะสอนทุกคนในเกี่ยวกับการอ่าถุงมือนั่นเองนะก็คือเดี๋ยวผมจะทำการก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเริ่มนะผมว่าผมแบบใช้ถุงมืออะไรบ้างในแต่ละนี้แล้วมันดียังไงกันบ้างนะผมก็คือ
Okay.
เราจะทำการขึ้นข้อดีข้อเสียให้แบบคร่าวๆก่อนนะตอนนี้คือทำการขึ้นภาพแล้วผม let's go เลยกันต่อ โอเคผมคือเห็นอะไรไหมเอ่ยนะครับผมจะมีประมาณนี้นี่เองนะครับผมแล้วก็เราจะให้ทุกคนดูนะครับว่าอ่าผมแบบใช้อะไรก่อนแล้วก็แบบติดอะไรหลังนะครับผมคือถ้าเป็นคนที่แบบเล่นในคอมนะครับนะก็คืออย่างแรกเลยที่ผมที่ผมเข้ามาในเกมนี้เนี่ยผมแบบมุ่งเป้าหมายไปที่ที่นี่เลยนะครับผมเห็นมันยากดีไปกูชอบอะไรยากๆไอ้เหี้ยนะครับผมก็คือผมการแบบปาไปแจ็คพอตโดยที่ผมไม่รู้นะครับว่าผมทำให้สองอันนี้ได้นะคือกูได้มานานแล้วนะก็คือไอ้นี่คือไอ้ซันนี่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ได้ผมนะปิ้ง อ่าก็ไอ sun แล้วก็มีในส่วนของ moon นั่นเอง อะไรไม่รู้นะผมนั่นแหละ moon อะไรมัน moon มันคือ moon แหละเออแล้วก็คือในส่วนของไอ้นี้ผมนะ อ่าเห็นภาพแล้วใช่ไหมแล้วคือในส่วนอันนี้คือถ้าทุกคนนะแบบผู้เล่นใหม่เลยนะก็คืออ่าผมค่อยผมเพิ่งมารู้ว่าไอ้ ไอ้กูกูเสียเวลาไปไปวะ อะไรผมเพิ่งมารู้ว่านะครับว่ามันมันมันคราฟสอนนี่ก่อนแล้วก็แบบไปทีละขั้นดีกว่านะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเลยนะไปทีละขั้น มันจะมีสองสองถุงมือที่แบบมันดีพอๆกันเลย แล้วคือไอ้สอนเนี่ยมันมันดีคนละอย่างอะไรนะคือมันดีคนละอย่างเว้ยนะครับถ้าเราอยู่แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้นะครับผมตอนนี้คือเราไปเลือกมันในหัวข้อต่อไปกันเลยว่านะครับนะเลยก็เลย เออ เมื่อกี้เป็นบทไม่ใช่เหรอแล้วไม่เป็นหัวข้อวะนั่นแหละ <laughs> ไปหัวข้อไปไปบทต่อไปเลยว่ะ เอาละครับผมก็คือในบทนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรมากเลยแล้วคือในส่วนของอ่า quest นั่นเองนะคือถ้าแบบผู้เล่นใหม่อย่าอย่าลืมนะอย่าลืมนะไอ้ตัวเนี้ย quest
What? What the fuck?
ตอนเนี้ยเออได้เงินเยอะมาก เยอะเยอะมากเห็นไหมเยอะมากเลยเออ <laughs> เยอะมากเลย <laughs> เออไม่ได้โกหกนะเห็นไหมไหมอันนั้นผมไม่ได้รับนี่ผมรับอย่าลืมรับทุกคนนะนะคือตอนนี้คือเราไปในส่วนหัวข้ออ่าบทต่อไปเลยว่าไม่ได้หัวข้อละเออเฮีย <laughs> อาจารย์เริ่มมึนหัว <laughs> อาจารย์เริ่มมึนหัว <coughs> มันมันมันนำเราติดคอแล้วอันนี้คือตอนนี้คือเราจะทำการนะเราอยู่ในบทที่อะไรวะเอ่ยเราไปอยู่ในบทที่ อ่าบทที่บทที่หกอ่าบทที่หกก็คืออันนี้น่าจะเป็นบทสุดท้ายแล้วบทสุดท้ายแต่เป็นท้ายสุดนะเออเดี๋ยวขอแถมสักสักสักหนึ่งบทนะครับผมท้ายคลิปนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็คือหวังว่าทุกคนนะครับจะได้เห็นไหมเออเห็นไหมเกิดแล้วเกิดแล้วอ่านะครับหวังว่าทุกคนจะได้อะไร อ่ากลับไปจากคลิปนี้นะครับผมก็คือก่อนอื่นเลยก็คือเราจะไปอยู่ในบทของแม่มดนั่นเองนะครับนั่นคือนั่นคือเราผู้เล่นใหม่นะถ้าใครไม่รู้ทางไปนะอันนี้โคตรง่ายเลยปากกัวระดับเวลหนึ่งนะครับผมอืมปากกัวระดับแบบอ่า noob นะครับปากกัวระดับ noob นะครับผมใครได้ไม่ผ่านนี่คือบอกเลยว่ากากมากนะครับผมก็คือใครโดดไม่ได้เนี่ยคือกากครับผม
บอกแบบใครไม่ได้
<laughs> สติครับสติ ครูครูครูหัวไปไหนครูหัวไปไหนแล้วก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยคือจะมีในส่วนของไอ้ quest ตัวนี้นะก็คืออ่าไอ้แม่มดนะครับแม่มดแบบอ่า อ่าอ่าครับนั่นแหละนะครับผมคือตอนนี้คือมันจะให้เราทำอะไรไม่รู้นะครับผมเอาจริงๆตอนแรกมันมี quest นะแต่คือผมรับมาแล้วก็มันหายไปไหนไม่รู้แหละนะครับคือ <laughs> ไม่รู้แหละนะครับผมแล้วก็มันจะมีส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยคือน้ำยาที่อ่าอันนี้คือเราอยู่ในบทของน้ำยานี่ก็คือเราเข้าบทแล้วอ่านะครับเมื่อกี้คือเราสอนทางมาแล้วนะคือ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับอันนี้คือน้ำยาน้ำยาเดี๋ยวผมก่อนเลยผมเหมือนเดิมเลยครับผมผมขออนุญาตนะครับผมขึ้นว่าน้ำจากน้ำยาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มันใช้ของอะไรค้าอะไรบ้างนะครับผมนะไปผม let's go เลย โอเคเราจะคือเราไปบทต่อไปกันเลยดีกว่าครับตอนนี้คือเป็นบทอะไรนะผมคืออันนี้บทพิเศษนะครับผมคือตอนนี้ตอนนี้คือจะจบคลิปแล้วคือบทบทนี้ค่อนข้างที่จะอ่ามันไม่อะไรมากนะครับนะเออนะครับผม เอาแล้วสำหรับบทนี้เลยนะก็คือบทนี้ผมจะพาทุกคนนะผมไปรับชมนะครับผมเกี่ยวกับอ่าไบโอมแต่ละไบโอมมันเองนะก็คือไบโอมที่ แต่บอกก่อนนะแล้วคือไปแต่ละไบโอมเนาะมันจะมีในส่วนอ่ามันมันอาจจะได้แบบอ่าพวกของแต่พวกแบบพวกพลังเนี่ยพวกแบบเอฟเฟกต์พวกเนี้ยเออต่างๆกันไปนะคืออย่างเช่นไบโอมฝนอาจจะเป็นแบบหนึ่งเป็นเรื่องได้นะครับคือมันจะเพิ่มเพิ่มโอกาสในบางอ่าไบโอมนั่นเองครับแล้วก็บางไบโอมก็มันมันก็เจอยากนะครับผมมันเจอยากมากไบโอมนะครับผมอยากให้ทุกคนดูนะว่ามันมายังไงบ้างนะครับผมนะ
Okay.
เอาเป็นว่าไบโอมเดี๋ยวไบโอมเนี่ยก็จะมีอะไรแตกต่างกันไปเนี่ยก็คือให้ทุกคนอ่าตอนนี้คือทุกคนน่าจะพอรู้แล้วว่ามีไบโอมอะไรบ้างในข้อมูลตอนนี้ผมขอย้ำอีกทีนึงนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมอัดอยู่ในวันที่ ยี่สิบสี่ทับสาม สองห้าหกเจ็ดนั่นเองนะแล้วก็อ่าทำได้ได้ลงประมาณวันวันที่สามสิบนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ของผมอยากให้ทุกคนนะครับได้อะไรกลับไปนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เก่าบางบางคนอาจจะไม่ยังไม่รู้นะครับว่าแบบยังไงบ้างนะครับแบบแบบแบบนี้นะเออนะผมบางผู้เล่นเก่าก็อาจจะเป็นแบบแสนโลอาจจะเป็นแบบหมื่นโลก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรสักอย่างกลับไปในคลิปคลิปนี้นั่นเองนะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามถ้าทุกคนชอบกับความไฟล์ดูไฟล์ดีๆแบบนี้นะแล้วก็ความตลกของอ่าเล่นพันด้วยเองนะครับผมเล่นพันนี้อ่ะ <laughs> เอาว่าถ้าทุกคนอ่าอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่นะที่สำคัญเลยนะคลิปนี้ผมขออ่า ห้าสิบไลค์เองก็คือขอห้าสิบขอห้าสิบไลค์เลยประมาณนี้เลยนะผมก็ขอทุกคนนะครับ และสนุกการอย่างสนุกนั่นเองนะแล้วก็เจอกันอ่าวันที่สามสิบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะ เออ